สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ หลายๆคนเนี่ยช่วงนี้ก็อาจจะอยู่บ้านใช่ไหมคะ ไม่ได้ไปไหน หรือบางคนก็อาจจะมีงานมาทำที่บ้านแทนไม่ต้องเดินทาง เราก็จะได้มีเวลาจัดการทุกอย่างอย่างที่เราตั้งใจเอาไว้ด้วย หรือว่าบางคนเนี่ยยังไม่มีงานที่จะทำที่บ้านเลย แล้วก็กำลังคิดอยู่ด้วยว่าจะทำอะไรดี วันนี้นะคะ เจี๊ยบว่าจะมีวิธีมาบอกเลยว่าเราจะหางานที่จะทำที่บ้านได้ยังไง เราก็จะได้ไม่ต้องแบบเหมือนกับเราจะได้ไม่ฟุ้งซ่านแล้วเราก็จะได้ไม่ต้องคิดนู่นคิดนี่โดยที่แบบเราเสียเวลาไปวันๆด้วยใช่ไหมคะ อย่างแรกเลยเนี่ยให้ทุกคนน่ะคิดอะไรนะคะ แล้วก็เขียนลงในกระดาษ อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ ก่อนหน้านี้เจี๊ยบก็ได้เคยบอกไปว่าเราจะเขียนลงในกระดาษแบบไหน แล้ววันนี้เจี๊ยบจะมาขยายในส่วนนั้นนะคะ ว่าเราจะเขียนแบบไหนโดยที่เราอ่ะ ที่เราชอบอ่ะจริงๆด้วย สวัสดีทุกคนเลยนะคะ โดยให้เพื่อนๆนะคะ เขียนไว้ฝั่งหนึ่งของกระดาษเลยนะคะ ว่าตอนนี้เพื่อนๆอ่ะคิดอยากทำอะไรบ้าง คิดอยากจะเรียนรู้เรื่องอะไร อยากจะเพิ่มทักษะอะไร อยากจะเรียนรู้เรื่องการขายออนไลน์มากขึ้น อยากจะเรียนรู้เรื่องการยิงแอดมากขึ้น การเอาของมาขายในที่ต่างๆมากขึ้น หรือว่าบางคนอาจจะคิดว่าเราอยากจะทำช่องใน YouTube มีวิธีการยังไงบ้าง เริ่มต้นยังไงบ้าง หรือบางคนอาจจะอยากเรียนรู้วิธีการถ่ายรูปสวยๆลงใน ไอ จี หรือว่าอยากจะทำเว็บไซต์อะไรเพิ่มเติม เพราะว่าบางทีอาจจะเห็นว่า Facebook คนทำเยอะแล้ว แต่จริงๆอ่ะสิ่งที่คุณเห็นว่าเยอะแล้วอ่ะยังไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะคะ ถ้าเทียบในอัตราสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ของคนทำจริงๆกับคนที่ซื้อหรือว่าคนที่เข้ามาดูเนี่ย คนที่ทำจริงๆอ่ะยังมีเปอร์เซ็นต์หรือว่าการทำอ่ะยังไม่มากเท่าไหร่เลย เพียงแต่เพื่อนๆน่ะอาจจะเห็นว่าคนทำมาเยอะ เราก็เลยคิดว่าเยอะ แต่ถ้าวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากที่อยากจะเรียนรู้แล้วก็ลงมาทำใน Facebook จริงๆเนี่ยยังไม่เยอะมากเท่าไหร่เลยนะคะ ถ้าอยากจะทำอ่ะ เหมือนกับแบบให้เราอ่ะเขียนไปก่อนเลยว่าเราอยากจะทำอะไรบ้าง เหมือนเหมือนกับแบบว่าถ้าเราอ่ะคิดมากคิดเยอะเราก็จะไม่ได้ลงมือทำจริงๆ อย่างที่เจี๊ยบอ่ะเริ่มทำในช่วงแรกๆ หรืออย่างหลายๆคนที่เริ่มทำในช่วงแรกๆเขาก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะคะ เขียนมาให้เยอะที่สุดเลยค่ะ ยังไม่ต้องคิดถึงความเป็นไปได้ ไม่ต้องคิดถึงข้อจำกัด ไม่ต้องคิดถึงเลยว่าอันนั้นไม่ได้อันนี้ไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ย ให้ตัดส่วนนั้นออกไปก่อนเลยนะคะ ให้คิดแค่แบบว่าตอนนี้คุณน่ะอยากทำอะไรแล้วมีอะไรบ้างอ่ะที่มันอยู่ในหัวเขียนมาให้หมดเลยค่ะ มันอาจจะไม่ได้ทำในวันนี้นะ หรืออาจจะไม่ได้ทำแบบในวันนี้พรุ่งนี้ แต่สิ่งนี้มันอาจจะทำในเดือนหน้าก็ได้ หรือในสัปดาห์หน้าก็ได้ แต่ถ้าเราไม่จดไว้เราก็จะลืมใช่ไหมคะ เมื่อเราเขียนทุกอย่างที่อยากจะทำเรียบร้อยแล้วเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งอ่ะให้เพื่อนๆเขียนข้อดีของตัวเองนะคะ เพราะว่าหลายคนอ่ะอาจจะชอบคิดถึงแต่แบบว่าฉันไม่เก่ง ฉันไม่สวย ฉันทำไม่ได้ ฉันนั่นนู่นนี่ ฉันมาช้าไปแล้ว ฉันไม่มีเงินทุน ฉันอะไรสู้คนนั้นคนนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ตัดข้อจำกัดตรงนั้นออกไปก่อนเหมือนกันค่ะ ให้เขียนข้อดีของเพื่อนๆทุกคนเลยนะ อาจจะเป็นว่าฉัน มีมนุษยสัมพันธ์ดีเข้าทำงานได้แบบง่ายแบบอย่างง่ายๆแล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาเร็วสวัสดีทุกคนเลยนะคะมีความแบบมีความเข้าใจในสิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็วมีความมั่นใจในของตัวเองมีความกล้าที่จะลงมือทำในสิ่งใหม่ๆมีอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นข้อดีให้เลือกมาเฉพาะข้อดีของตัวเองเลยนะคะหรือจะเป็นข้อดีของคนอื่นก็ได้ที่เราเห็นว่าสิ่งนั้นน่ะดีแล้วเราอยากจะได้แบบนั้นบ้างให้เขียนมาให้หมดเลยนะคะเพราะว่าถ้าไม่เขียนเนี่ยมันก็จะลืมอีกเหมือนกันและเมื่อเพื่อนๆอ่ะมีทั้งความคิดที่อยากจะทำในด้านหนึ่งแล้วแล้วก็มีข้อดีของตัวเองอีกด้านหนึ่งแล้วเนี่ยให้เอามารวมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างในวันนี้ที่สามารถทำในวันนี้ได้เลยอย่างวันนี้นะคะหลายคนอ่ะอยากจะขายของออนไลน์ใช่ไหมคะเพราะว่ามันเป็นช่องทางที่ส่วนหนึ่งเลยอาจจะได้เงินกลับมาได้เลยในวันนี้แล้วจะทำยังไงล่ะที่จะทำให้ได้สิ่งนั้นน่ะเราก็มาดูข้อดีของเราเองเลยค่ะว่าวันนี้อ๋อเราเป็นคนที่เรียนรู้เร็วเราเป็นคนที่อัธยาศัยดีเราเป็นคนที่อยากจะพูดคุยกับลูกค้าแล้วเราก็เป็นคนที่อยากจะช่วยเหลืออยากจะส่งมอบของดีๆให้กับลูกค้าหรือเงี้ยเราก็เอาข้อดีของแต่ละอย่างของเราเนี่ยเอามา support กับสิ่งที่เราทำเมื่อเราเห็นว่าเรามีอะไรและเราก็สามารถทำสิ่งนั้นได้อะมันจะเป็นตัวช่วยเสริมความมั่นใจในตัวเองค่ะเพราะว่าถ้าแต่ละคนนะอยากจะทำสิ่งแบบหลากหลายเยอะแยะมากมายเลย แต่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองอ่ะมันเหมือนกับแบบว่าฉันจะทำได้จริงเหรอเขาจะชอบหรือเปล่าเขาจะอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้คุณอ่ะก็ไม่ตัดสินใจที่จะลงมือทำแต่ถ้าคุณนะคะเห็นข้อดีของตัวเองแล้วเอาข้อดีนั้นอ่ะมา support ในสิ่งที่คุณอยากจะทำอ่ะคุณก็จะเห็นเลยว่าเฮ้ยฉันก็ทำได้นะและสิ่งที่ฉันทำลงไปมันก็เป็นสิ่งดีๆแล้วก็มอบมอบสิ่งดีๆให้กับลูกค้าและลูกค้าก็ได้รับสิ่งนั้น ได้ตรงตามความต้องการที่แบบเหมือนกับเขาอาจจะหามานานอ่ะแต่ถ้าเขาก็ไม่เจอสักทีแล้วเขาก็มาเจอคุณแล้วคุณก็ได้มอบสิ่งนั้นให้กับเขาเขาก็จะได้สิ่งที่ดีใช่ไหมคะมันเหมือนกับแบบ win-win ทั้งสองฝ่ายอ่ะแต่ถ้าวันนี้คุณยังคิดวนเวียนอยู่กับตัวเองอยู่เลยนะคะว่าคุณจะทำดีไหมดีไหมดีไหมอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการเหมือนเหมือนแบบเหมือนวนลูปอยู่ที่เดิมแล้วก็ไม่ได้ทำสักทีอ่ะมันมันก็จะทำให้คุณอ่ะรู้สึกอึดอัดใจแล้วก็ไปต่อไม่ได้มันก็จะทำให้แบบว่าสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ในวันนี้นะและการที่คุณได้อยู่ที่บ้านด้วยเนี่ยมันเป็นเวลาที่ดีด้วยนะคะในช่วงนี้ถ้าคุณเอาในความรู้สึกต่างๆเนี่ยเอามารวมกันนะมันจะทำให้คุณรู้เลยว่า ในวันนี้คุณน่ะชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วเส้นทางหรือว่าอย่างหลายคนน่ะที่จะบอกว่าฉันอยากหาตัวตนของตัวเองจังเลยอยากรู้จังเลยว่าฉันน่ะชอบอะไรอยากค้นหาตัวเองอยากรู้ว่าจริงๆแล้วฉันน่ะเหมาะกับอะไรอยากทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันเนี้ยมันก็เป็นช่องทางที่ดีที่สุดเลยอะว่าคุณอ่ะจะรู้เลยว่าคุณอ่ะชอบอะไรเพราะอย่างที่เจี๊ยบเขียนเองหรือว่าหลายๆคนเขาก็เขียนลงในกระดาษด้วยว่าสิ่งที่เขาอยากทำคืออะไรข้อดีของเราคืออะไรบ้างเนี่ยเราจะรู้เลยว่าสิ่งที่เราจะต้องทำในวันนี้มีอะไรบ้างแล้วเมื่อเราได้ลงมือทำนั่นแหละค่ะเราอ่ะจะรู้เลยว่าเราอ่ะชอบสิ่งนั้นจริงไหม เพราะการที่แต่ละคนนะคิดอยู่แต่ในหัวอย่างเดียวอ่ะและไม่ได้ลงมือทำอ่ะคุณก็จะไม่รู้เลยนะคะว่าคุณชอบสิ่งนั้นจริงหรือเปล่าแต่ถ้าคุณได้ลงมือทำอ่ะอย่างบางคนบอกว่าฉันชอบการจัดดอกไม้จังเลยแต่พอทำจริงๆแล้วแบบว่าเออมันก็ไม่ได้ชอบจริงๆนี่นาแค่เห็นแล้วมันสวยหรือว่าแล้วอยากจะทำหรือว่าบางคนเนี่ยอยากจะขายของออนไลน์อย่างที่เห็นว่าหลายๆคนขายแล้วก็ได้เงินเยอะแต่พอได้ลงขายจริงๆอ่ะมีความรู้สึกเหมือนกับแบบว่า ไม่ได้ชอบในสิ่งนั้นจริงๆอ่ะกลายเป็นแบบว่าเขาก็ไปชอบอย่างอื่นเนี่ยแหละค่ะคุณจะรู้ตัวเองโดยการที่คุณน่ะลงมือทำถ้าคุณนะคะแบบเหมือนกับแบบว่าฉันไม่มีเวลามากพอที่จะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้หรืออะไรก็แล้วแบบมันจะเป็นการเสียเวลาฉันอยากรู้เลยว่าฉันจะต้องทำอะไรจริงๆในตอนนี้แล้วก็ได้เงินด้วยอ่ะ ให้คุณเขียนนะคะแล้วก็ดูเลยว่า เอาเอาในความรู้สึกคุณน่ะว่าสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่อยากทำจริงๆคือไม่มีใครบอกคุณได้นอกจากตัวคุณเองนะคะว่าสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่อยากทำจริงๆอ่ะเพราะว่าคุณน่ะมันเหมือนกับแบบ อยู่กับมันน่ะอะไรก็นึกถึงมันอยากเห็นมันอยากเห็นภาพความสำเร็จอยากเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยากเห็นว่ารูปรูปของตัวเองนะถ้าได้ทำสิ่งนั้นไปแล้วอ่ะจะเป็นความรู้สึกยังไงนะแล้วคุณก็ยิ้มกับมันทุกวันเห็นภาพมันทุกวันคือคิดถึงมันทุกวันอ่ะสิ่งนั้นแหละค่ะคือความรู้สึกว่าคุณอ่ะอยากจะทำมันทุกวันให้คุณอ่ะทำสิ่งนั้นเลยไม่ว่าคุณจะพร้อมไม่พร้อมหรือว่าจะมีแบบความรู้ความสามารถอะไรเกี่ยวกับสิ่งนั้นมากน้อยแค่ไหนก็ให้เริ่มทำเลยเมื่อคุณเริ่มทำก้าวแรกไปนะคะคุณก็จะเห็นวิธีการต่อไปต่อไปเองว่าคุณอ่ะจะทำยังไงได้แต่ถ้าคุณไม่ได้เริ่มนะแล้วคุณก็ยังคิดอยู่แล้วก็ยังเป็นความอยากอยู่ในใจอ่ะมันก็จะเป็นแค่ความอยากไงคะมันก็จะไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นรูปเป็นร่างเหมือนกันมันก็เหมือนกันนะคะบางทีเจี๊ยบก็อยากจะทำสิ่งหนึ่งเหมือนกันแล้วก็คิดอยู่แล้วก็ยังคิดอยู่เลยว่ามันจะทำได้จริงไหมมันจะเป็นได้จริงไหม แต่พอวันนึงอ่ะมันมีความรู้สึกเหมือนกับแบบมันอึดอัดจริงๆอ่ะเจี๊ยบก็ทำเลยแล้วพอมันออกมาแล้วมันเจี๊ยบก็จะได้รู้เลยว่าชอบจริงหรือไม่จริงแล้วเราก็จะได้ต่อยอดในสิ่งนั้นในสิ่งที่เราชอบได้จริงๆอันนี้แหละค่ะมันจะเป็นการหาตัวตนของคุณ เพราะว่าครูหลายคนก็บอกเหมือนกันนะคะว่าหลายคนอยากหาตัวตนอยากหาสิ่งที่ชอบคุณต้องลงมือทำในสิ่งนั้นเลยค่ะคุณก็จะได้รู้ว่าคุณชอบสิ่งนั้นจริงๆหรือเปล่าถ้าคุณชอบนะคุณก็จะได้ต่อยอดมีการพัฒนามีสิ่งที่คุณอยากทำในทุกๆวันเหมือนกับตื่นขึ้นมาคุณก็จะมีอะไรที่สนุกมีความท้าทายมีอะไรที่แบบคิดอยู่ในหัวทั้งวันเลยว่าจะต้องทำอะไรแล้วมันจะทำให้คุณอ่ะไม่เบื่อไม่เหงาไม่เซ็งไม่รู้สึกอะไรเลยว่าวันนี้หมดไปอีกวันนึงแล้วพอคุณได้ทำสิ่งนั้นต่อยอดต่อยอดไปด้วยนะให้คุณก็จดลงกระดาษอีกอะไรก็จดจดจดใช่ไหมคะเนี่ยแหละค่ะมันเหมือนกับแบบว่าเป็นการอ่ะกระตุ้นหรือบอกกับตัวเองเลยว่าวันนี้ฉันนะได้ทำสิ่งนี้สำเร็จแล้วนะฉันน่ะเก่งมากเลยเพราะว่าบางทีนะคะอีกวันหนึ่งอ่ะคุณตื่นขึ้นมาแล้วคุณอ่ะจำไม่ได้แล้วแบบเอ้ยจะทำอะไรนะหรืออะไรแล้วจะทำอะไรต่อดีแต่การที่คุณได้เห็นแล้วเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยคุณได้เขียนแล้วว่าฉันได้ทำอะไรไปบ้างเนี่ยคุณก็จะแบบบางทีไอเดีย ที่คุณคิดไม่ได้เมื่อวานอ่ะมันแวบขึ้นมาในวันนี้เลยว่าเออต่อจากเมื่อวานนี้ฉันจะต้องทำอะไรดีอ๋อฉันเห็นแล้วว่าฉันจะทำอะไรต่อดีอ๋อฉันเห็นแล้วบางทีวันนี้นะฉันจะต้องติดต่อกับคนนี้ฉันจะต้องเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้มาเพิ่มเติมหรือว่าจะต้องอ่านหนังสือเล่มนี้บางทีแบบเราคิดไม่ได้ในเมื่อวานไงแต่พอเราเห็นในสิ่งที่เราจดในสิ่งที่เราแบบคิดเอาไว้ว่าเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะต่อยอดได้เลยเหมือนอย่างที่เจี๊ยบก็จะเป็นแบบนี้แบบทุกๆวันเลยนะคะว่าอย่างเมื่อวานเนี้ยเจี๊ยบคิดอะไรไว้อะ เจี๊ยบก็จะเขียนในกระดาษไว้ก่อนเลยคิดออกไม่ออกอ่ะเขียนไปก่อนเลยแล้วพอมาวันนี้นะมันเหมือนกับแบบมันก็สามารถต่อยอดในสิ่งที่เราอยากจะทำได้อ่ะแล้วมันจะทำให้เราอ่ะคือทำให้เราทุกๆคนอ่ะมีความสนุกในทุกๆวันมีความรู้สึกว่าแบบวันนี้เรามีอะไรทำที่มันจะไม่เสียเวลาไงอย่างน้อยทำบ้างไม่ทำบ้างทำเล็กๆน้อยๆก็ยังดีใช่ไหมคะไม่งั้นมันเหมือนกับแบบตื่นขึ้นมาแล้วมีความรู้สึกแบบเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งผ่านไปอีกวันนึงผ่านไปอีกวันนึงมันก็แบบแล้วเราก็จะไม่รู้สึกโอเคกับตัวเองด้วยอันนี้มันก็จะทำให้แบบพอมันยิ่งขยายไปขยายไปเป็นเดือนเป็นเดือนเป็นเดือนไปเราก็จะยิ่งรู้สึกแย่กับตัวเองเพราะสิ่งหนึ่งเลยนะคะที่ครูหลายๆคนเขาก็บอกมาเหมือนกันว่าการที่เราอ่ะได้ทำงานอะไรที่เสร็จแล้วก็มีผลลัพธ์ด้วยเนี่ยเราจะรู้สึกดีกับสิ่งนั้นเพราะว่าสิ่งนั้นอ่ะทำให้เรารู้สึกรู้ว่าแบบเหมือนกับเราอ่ะเห็นคุณค่าในตัวเองรู้สึกดีกับตัวเองเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่นะเราไม่เห็นคุณค่าในตัวเองแล้วก็ไม่รู้สึกดีแล้วเนี่ยเราจะมีความรู้สึก คือเหมือนกับแบบอยากอยู่ไปเรื่อยๆอยู่ไปวันๆแล้วเราก็ไม่ คือมันมันเหมือนกับแบบส่วนนี้มันเป็นส่วนหนึ่งหรือส่วนเล็กน้อยเลยนะคะที่ทำให้หลายคนอ่ะเป็นโรคซึมเศร้าได้แล้วก็ทำให้หลายคนรู้สึกจิตตกหรือแบบคิดมากคิดกังวลคิดฟุ้งซ่านได้แต่ถ้าเรานะเห็นคุณค่าในตัวเองเรารู้เลยว่าเราทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรทำเพื่อตัวเราเองด้วยทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อหลายๆคนด้วยทำเพื่อองค์กรทำเพื่อบริษัททุกอย่างดีขึ้นนะและเราก็คิดอยู่ทุกวันทุกวันและมีความสนุกในการทำงานของเราในทุกๆวันเนี่ยมันจะทำให้เราเหมือนกับแบบอย่างน้อยคนที่ได้ที่มากที่สุดเลยก็คือตัวคุณเองไงคะคุณจะมีความรู้สึกสนุกในทุกๆวันเลยคุณจะรู้สึกอยากจะยิ้มแล้วก็หัวเราะในทุกวันบางวันนะเจี๊ยบก็ถามตัวเองนะคะว่าครั้งล่าสุดอะ ที่หัวเราะเมื่อไหร่ บางทีมันนึกไม่ออกนะคะกับแค่หัวเราะเนี่ยบางคนนะแบบมีความสุขง่ายมากเลยอะไรนิดนึงก็หัวเราะได้แต่บางคนนี่แบบ สะกิดนิดนึงอะยังแบบ คือ การที่เราได้ยิ้มแล้วก็ได้หัวเราะแล้วมีความสุขในทุกๆวันเนี่ยมันก็คือของขวัญที่เราอะมอบให้ตัวเองแล้วก็มอบให้คนอื่นด้วยนะคะการที่เราแบบได้แหย่ได้คุยได้แซวเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันได้มอบความสุขให้กับคนอื่นอ่ะมันทำให้มีชีวิตชีวาในการทำงานมีชีวิตชีวาในการที่แบบอยากจะอยู่ในทุกๆวันอ่ะเพราะว่าอย่างในสภาวะแบบนี้สถานการณ์แบบนี้หลายๆคนก็อาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับแบบเบื่อเบื่อเซ็งๆไม่รู้จะทำอะไรการทำงานอะไรมันก็ไม่คล่องตัวทำอะไรต่างๆมันก็แบบไม่ได้ดั่งใจใช่ไหมคะแต่ถ้าเรานะเริ่มมาเห็นคุณค่าในตัวเองมองในสิ่งต่างๆที่เราทำด้วยความสนุกด้วยความรู้สึกแบบ มีประโยชน์กับตัวเราเองด้วยกับหลายๆคนด้วยเนี่ยมันจะทำให้เราอ่ะอยากที่จะทำสิ่งนั้นอยากจะลงมือทำสิ่งนั้นโดยที่แบบถ้าเราคิดอะไรไม่ออกอย่างที่บอกนะคะเราก็จดลงไปก่อนเลยเราไม่ได้ทำวันนี้เราก็อาจจะทำพรุ่งนี้หรือทำสัปดาห์นี้ทำสัปดาห์หน้าอะไรก็ได้แต่มันก็จะทำให้เราอะต่อยอดแล้วก็เติบโตในทุกๆวันแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะคะแล้วก็คิดไปเลยว่าฉันจะทำอะไรดีทำอะไรดีมันก็เหมือนกับวนอยู่ที่เดิมไงคะมันจะทำให้เราอะไปข้างหน้าไม่ได้หรือถ้าอย่างบางคนนะอาจจะมีไอเดียเยอะแยะมากมายเลยแต่ก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันเนี่ยในวันนี้นะคะคุณนึกอะไรได้คุณทำไปก่อนเลยค่ะคุณอยากจะอัดคลิปอยากจะรีวิวสินค้าอะไรของคุณอย่างเงี้ยคุณก็ทำไปเลยดีไม่ดีคุณก็เอากลับมาวนดูใหม่ก็ได้ถ้าคุณยังไม่ชอบใจคุณก็แค่ลบแล้วก็ทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับว่าอย่างน้อยวันเนี้ยคุณก็ยังได้มีอะไรทำไม่ได้แบบไม่นั่งแบบเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเหงาเหงาใช่ไหมคะเพราะว่าส่วนหนึ่งเลยเนี่ยมันจะที่ทำให้เรารู้สึกแบบไม่โอเคกับวันเนี้ยเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราอะไม่มีประโยชน์กับอะไรเลยไม่มีประโยชน์กับตัวเองไม่มีประโยชน์กับครอบครัวไม่ได้ทำอะไรให้แบบครอบครัวดีขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้แบบเราจิตตก เพราะว่าอารมณ์ของทุกคนนะคะคือมันจะลงง่ายอะอะไรที่มันลงเนี่ยมันจะง่ายมากเลยแต่การที่เราจะทำให้อารมณ์เราขึ้นเนี่ยมันยากไงคะมันเหมือนกับว่าการเดินขึ้นบันไดอะมันยากกว่าการเดินลงบันไดอยู่แล้วและเราจะทำยังไงให้อารมณ์ของเราอะอย่างน้อยก็ต้องอยู่ในสภาพ ไม่จิตตกไม่โมโหง่ายไม่ด่าไม่วีนไม่อะไรก็ฮึดฮัดฟึดฟัดหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยนะถ้าเราเจออะไรที่เราแบบไม่โอเคไม่ไม่พอใจไม่ชอบใจหรือมีคนมาบ่นอะไรมากๆมีคนอะไรมาพูดอะไรที่แบบเราก็ไม่ได้อยากฟังในสิ่งนั้นเราก็นิ่งแล้วก็เฉยไว้ก่อนก็ได้แล้วก็ยิ้มค่ะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็เปลี่ยนเรื่องคุยหาแบบเปลี่ยนให้เขาแบบคุยเรื่องสนุกสนุกแทนเปลี่ยนไปคุยเรื่องกินก็ได้คุยแบบเอ้ยวันนี้จะกินอะไรกันดีหรือว่าเออหรือวันนี้แต่งมามาแต่งตัวสวยกันดีไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเปลี่ยนเรื่องคุยไปเลยให้มันแบบเราจะได้ไม่ต้องไปรับสิ่งลบๆหรือเสพข่าวลบๆหรืออะไรมาทำให้เรารู้สึกแย่ไปกว่านี้เพราะว่าเรากำลังอยู่ในโฟลว์ของเราใช่ไหมคะเรากำลังอยากจะทำเป้าหมายของเราให้เสร็จเรียบร้อยเราอยากจะทำอะไรในสิ่งต่างๆที่เราอยากจะทำอ่ะเราจะได้ไม่มีแบบเหมือนกับแบบว่าถ้าเราอ่ะตั้งใจแล้วก็อยากจะทำสิ่งนี้แล้วก็มุ่งมั่นแล้วอ่ะแต่เราจะมาเจอสิ่งนั้นสิ่งโดยโดยที่แบบเรายังไม่อยากจะรับสิ่งนั้นอ่ะให้เราเปลี่ยนเลยค่ะเปลี่ยนการพูดคุยเปลี่ยนการกระทำเปลี่ยน เปลี่ยนแบบทุกอย่างอ่ะจากหน้าตาธรรมดานะยิ้มไปเลยค่ะเปลี่ยนทางกายไปเลยว่าเราก็ยิ้มรับนะแล้วเราก็เปลี่ยนเรื่องคุยมันจะทำให้เราอ่ะได้รับสิ่งดีๆได้แบบ อะไรดีๆแทนการที่อีกคนนึงมาบ่นหรือมาพูดนั่นพูดนี่มันก็จะทำให้เขาอ่ะได้รับสิ่งดีๆเพิ่มไปด้วยไม่ใช่แค่เรานะเพราะว่าถ้าแค่เราเปลี่ยนคนเดียวเนี่ยมันก็จะทำให้คนอื่นอ่ะ ได้สิ่งดีๆอันนั้นเพิ่มเติมไปด้วย อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่หลายคนก็รู้ใช่ไหมคะว่าแบบเวลาเราคิดอะไรอ่ะเราจะแสดงออกแบบนั้น แล้วเราก็จะทำพฤติกรรมหรือว่าการกระทำอะไรแบบนั้น เราคิดดีแล้วเราคิดที่แบบอยากจะทำสิ่งอะไรสำเร็จ เราก็จะทำแล้วก็อยู่ในรูปของเรา แต่ถ้าเราคิดลบนะ คิดวิตกกังวล คิดจิตตก คิดอะไร เราก็จะทำแล้วก็แสดงออกในพฤติกรรมแบบนั้นเหมือนกัน วันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอ่ะมีอะไรที่ต้องทำอยู่แล้วอ่ะเราก็มีสมาธิแล้วก็อยู่กับมันแล้วเราก็จะได้สิ่งนั้นอ่ะเหมือนกับแบบออกมาเป็นรูปเป็นร่างไม่กระจัดกระจายอะไรอย่างเงี้ยไปนะเพราะว่ามันจะทำให้แบบเราคือเราได้งานได้ได้เนื้องานจริงๆอ่ะแต่ถ้าใครนะคะที่ยังไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็เหมือนกับแบบอยู่บ้านเปิดฟีดข่าวเปิดทีวีเปิดอะไรแบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วรู้สึกแบบรู้สึกเบื่อๆนะวันเนี้ยก็เหมือนกับแบบให้เราอ่ะเริ่มทำในสิ่งที่เราอยากทำไปก่อนอ่านหนังสือที่เราอยากจะอ่านก็ได้นะคะหรือว่าดูช่องดูทีวีอะไรเงี้ยที่เขาให้ความรู้หรือว่าให้ความบันเทิงให้อะไรโดยที่แบบมันไม่ทำให้เราอ่ะอารมณ์แบบตกลงไปอ่ะไม่ให้อารมณ์ดาวอ่ะให้เราอารมณ์แบบอยู่ในภาวะแบบโอเคหรือว่าอารมณ์ดีเลยอย่างเจี๊ยบนะคะบางวันอ่ะช่วงระหว่างวันเจี๊ยบก็จะไปเล่นกับลูกมีแซวเขามีทำถามนู่นถามนี่คือทำตัวให้เหมือนเพื่อนเขาอ่ะเวลาเขาโตไปโตไปเขาจะได้คุ้นเคยกับเราไงคะเวลาเขามีปัญหามีสิ่งอะไรที่เขาอยากจะถามหรือว่าเขาอ่ะคิดอะไรอยู่ในเรื่องแบบหลากหลายเนาะเราก็ไม่รู้ว่าวันวันหนึ่งอ่ะลูกเราอ่ะหรือว่าคนในครอบครัวเราจะเจออะไรบ้างเขาจะได้กล้าที่จะได้มาถามเราปรึกษาเราเพราะว่าสิ่งที่เจี๊ยบเรียนรู้มาแล้วก็ศึกษามาเนี่ยเจี๊ยบก็มั่นใจในระดับหนึ่งเลยว่าเจี๊ยบจะสามารถที่จะให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษากับหลายๆคนได้ในทางที่แบบแต่ละคนอ่ะเอาไปใช้แล้วก็ใช้สำหรับส่วนบุคคลได้เลยเพราะว่าแต่ละคนอ่ะเจออะไรมาเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเขาเจออะไรมาบ้างแต่การที่แบบเหมือนกับเราได้พูดได้คุยกันนะคะเราเราจะรู้ได้เลยว่าแบบอ๋อเราจะให้คำแนะนำปรึกษาในด้านไหนดีให้คำพูดให้การแบบอะไรแบบไหนดีเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยอย่างลูกสาวเจี๊ยบนะคะเขาจะแบบมีความแบบเป็นตัวของตัวเองสูงระดับหนึ่งเหมือนกันมีความมั่นใจแล้วเขาก็เหมือนกับแบบถ้าเราพูดอะไรไปแล้วเหมือนกับแบบไม่ไม่ตรงกับความรู้สึกของเขาไม่ตรงกับความคิดของเขาอ่ะเขาก็จะสวนกลับมาเลยคือเขาไม่ได้สวนแรงนะคะคือเขาจะมีเหตุผลของเขาอ่ะกลับมาว่าหนูคิดแบบนี้นะหนูว่ามันต้องเป็นแบบนี้หรืออะไรแบบนี้เราก็ต้องเปิดใจรับฟังในความคิดของเขาด้วยเราจะไม่ได้เอาในความเป็นแม่หรือความเป็นผู้ใหญ่นะคะแล้วก็เหมือนกับแบบเฮ้ยเธอต้องฟังฉันฉันโตมาก่อนฉันเกิดก่อนฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่แล้วนะคะเพราะว่าในยุคนี้มันเหมือนกับว่ามันอะทุกอย่างอะเจริญก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วทั้งเทคโนโลยีการศึกษาทั้งการเรียนรู้ทั้งทุกอย่างเลยแล้วการพัฒนาคนทางด้านจิตใจด้วยเนี่ยเราต้องการให้ลูกเราอะโตไปเป็นคนที่ทั้งเป็นคนดีเป็นคนเก่งช่วยเหลือสังคมได้แล้วก็ หลายๆอย่างเลยเราจะปลูกฝังให้เขาเป็นคนดีตั้งแต่วันนี้เลยถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะเพิ่งจะเก้าขวบสิบขวบแต่เด็กเรียนรู้เร็วและทุกอย่างอ่ะก็จะไปได้เร็วเจี๊ยบก็จะมีการคุยกับเขามีเทคนิคในการใช้ชีวิตประจำวันมีอะไรคุยกับเขาไปและจะทำให้เขาได้ซึมซับและเขาก็จะได้เอาสิ่งนี้ไปใช้กับตัวเองได้ด้วยเวลาเขาเจอในสิ่งอะไรที่เขาไม่ได้ดังใจหรือทำให้เขารู้สึกแย่บางวันเขาก็บอกว่าหนูเสียใจจังเลยทำไมอะไรอย่างนั้นอย่างนี้เขาเจอแบบนั้นแบบนี้เราก็จะมีคำพูดที่แบบว่า ว่าหนูอ่ะจะต้องแบบนะแบบยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยคือบางอย่างมาแล้วแต่สถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์ที่เขาเจอเพราะว่าอย่างบางอย่างนะคะ คือมันไม่มีอะไรตายตัวเลยว่าถ้าเขาเจอแบบนี้นะเขาจะต้องแบบแบบรับรับมือแบบนี้หรือว่าถ้าเขาเจอแบบนี้เขาจะต้องแบบนี้หรือว่าถ้าบางครั้งเนี่ยการที่เขาทำผิดมาเขาจะต้องรู้จักขอโทษแล้วก็รู้จักการให้อภัยกับสิ่งที่บางคนไม่รู้แบบคืออาจจะทำโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเราก็ต้องมองด้วยว่าเขาหวังดีนะแต่บางครั้งเขาไม่ได้ตั้งใจเราก็ต้องให้อภัยเขาแล้วก็เราก็ต้องบอกตัวเองด้วยว่าไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะสามารถดำเนินชีวิตต่อได้ในทุกๆวันได้ยังไงคือแบบนี้นะคะหลายๆคนทั้งน้องสาวเจี๊ยบเองทั้งลูกสาวหรือว่าทั้งเพื่อนๆหลายๆคนที่ได้มาคุยกับเจี๊ยบนะคะเจี๊ยบก็จะมีวิธีการหรือว่าได้บอกกับเขาหลายๆอย่างไปอย่างเพื่อนๆที่เพจหรือเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะถ้ามีอะไรเนี่ยก็พูดคุยกับเจี๊ยบทาง inbox หรือว่าทางคอมเมนต์มาได้ว่าตอนนี้ติดอะไรอยู่หรืออะไรอยู่เพราะเจี๊ยบได้ไปเรียนหลายๆศาสตร์มาเหมือนกันแล้วก็ได้เรียนรู้ทั้งครูหลายๆคนอ่านหนังสือทั้งต่างประเทศในประเทศเพราะเจี๊ยบก็จะชอบพวกเนี้ยและเจี๊ยบก็อยากที่จะเอามาแบ่งปันกับหลายๆคนด้วยว่าตอนนี้ติดอะไรอยู่อยากจะหาทางออกยังไงหรือว่าอยากจะ รับแบบ อยากหาข้อมูลอะไรตรงเนี้ยเพิ่มเติมยังไงเพราะว่าการที่เราอ่ะรู้จักอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองมีความมั่นใจในตัวเองมีความเป็นตัวของตัวเองในระดับของของเราเองอ่ะบางคนอ่ะอาจจะบอกว่าฉันจะต้องออกมามั่นใจในระดับนี้เลยเหรอหรืออะไรนี้เลยเหรอฉันเป็นคนแบบนี้นะฉันอย่างนี้ได้ไหมทุกคนอ่ะก็มีแบบเหมือนกับ ใช้ชีวิตประจำวันได้ในแบบของตัวเองเลยนะคะอย่างบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเขาเป็นคนที่ชอบเก็บตัวไม่ค่อยสุงสิงกับใครไม่ค่อยอะไรเขาก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ค่ะคุณไม่ต้องที่จะต้องแบบตามใครในแบบที่คุณรู้สึกฝืนน่ะมันจะทำให้คุณรู้สึกแย่กับตัวเองไปอีกการที่จะทำยังไงนะคะทำให้คุณน่ะรู้สึกดีกับตัวเองได้ในทุกๆวันเนี่ยมันจะทำให้คุณน่ะรู้สึกยิ้มแล้วก็อยากมีต้องพูดคำว่าอยากมีชีวิตอยู่ในทุกๆวันเลยนะเพราะว่าอย่างบางคนรู้สึกเหมือนกับแบบว่าฉันไม่รู้จะตื่นมาทำไมฉันไม่รู้จะอะไรยังไงกับชีวิตดีอะไรอย่างเงี้ยอย่างบางคนก็จะแบบอย่างที่บอกค่ะมันมันเป็นส่วนหนึ่งเลยนะที่จะทำให้หลายคนอ่ะเป็นโรคซึมเศร้าไปเลยอ่ะแล้วจะทำยังไงล่ะทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองเห็นคุณค่าในชีวิตของตัวเองเห็นเลยว่าในวันนี้ฉันมีความสุขได้เลยทำในสิ่งนี้นะแล้วก็ฉันอ่ะ ก็โอเคกับตัวเองเลย การที่เราโอแค่โอเคกับตัวเองในทุกๆวันเนี่ย มันก็ทำให้เราอ่ะเห็นสิ่งดีๆรอบตัวเห็นสิ่งดีๆกับทุกอย่างแล้วนะคะ แล้วถ้ายังไงเนี่ยเพื่อนๆมีอะไรก็พูดคุยหรือว่าคอมเมนต์อะไรคุยกับเจี๊ยบได้เลย และเจี๊ยบก็มีอะไรและเจี๊ยบก็จะเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้มาพูดคุยกับเพื่อนๆอีก และต่อจากและหลังจากนี้นะคะ คือเจี๊ยบอ่ะก็จะมีแบบ อาจจะมีเวิร์กช็อปบางอย่างให้เพื่อนๆทำด้วยนะ นี่มีเวิร์กช็อปด้วย เพราะว่าที่เจี๊ยบไปเรียนมามันเป็นคอร์สใหม่เลยนะที่เจี๊ยบไปเรียนมา อาจารย์เขาก็จะมีเวิร์กช็อปให้ทำแล้วมันดีกับชีวิตมากๆเลยนะคะ มันจะทำให้เรารู้เลยว่า วันนี้ต่อจากนี้พรุ่งนี้หรือว่าอนาคตของเราอะไรอย่างเงี้ย เราจะไปต่อยังไง เราเห็นภาพของตัวเองได้ชัดเจน และเราอ่ะก็จะรู้สึกดีกับตัวเองด้วย เพราะว่าถ้าคุณไม่รู้สึกดีกับตัวเองในวันนี้มันจะทำให้แบบมันเหมือนไปต่อไม่ได้อะนะแล้วเราเรามาเจอกันอีกในวันต่อๆไป และเจี๊ยบจะเอาเวิร์กช็อปอะไรมาบ้างก็ติดตามกันไปนะคะว่าแล้ววันแล้วต่อไปเนี่ยเพื่อนๆจะทำยังไงดี มันจะทำมันก็จะทำให้การที่เราอยู่บ้านในทุกๆวันเนี่ยไม่เบื่อไม่เซ็งไม่เหงาไงเราจะได้มีอะไรทำในทุกๆวัน แล้วมันก็จะดีกับเพื่อนๆทุกคนด้วย แล้วมีอะไรก็มาพูดคุยคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วเจี๊ยบก็จะเอาความรู้หรือว่าสิ่งต่างๆที่เจี๊ยบได้เรียนรู้มาเนี่ยมาบอกกับเพื่อนๆแบบนี้อีกเรื่อยๆนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย